นิทานเรื่องที่สาม นะครับ นิทานวันนี้มีสามเรื่องเรื่องสามมันไงสิครับเรื่องนี้มันมากๆเลยครับเวรกรรมมีจริงครับ เอาของหัวใจสามดวงครับ เข้าสู่นิทานเรื่องที่สาม แล้วก็ใครเข้ามากดไลค์ผมด้วยย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานใครเข้ามา พิมพ์ชื่อบุคคลที่สามกับผมไม่ขอรับผิดชอบ ใดๆทั้งสิ้นมันเป็นเพียงแค่นิทานเท่านั้น นะครับนิทานเรื่องนี้โคตรมันเลยแล้วเวรกรรมนะครับมันได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเวรกรรมนะครับมันได้เดินทางมาถึงแล้วไม่ต้องไปรอชาติหน้าไอ้สิครับไม่ต้องไปรอชาติหน้าชาตินี้ครับเวรกรรมมาถึงแล้วขอหัวใจสามดวงให้กับนิทานเรื่องต่อไปนี้ นะครับ เอฟ ซี ครับนิทานเรื่องที่สามเรื่องนี้ ชุดปฏิบัติการได้ลงพื้นที่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับการ ปราบไอ้กาก โดยทีมงานของหน้ากาก นะครับ ผมเคยบอกไอ้กากไปแล้ว หุบปากได้หุบปากซะ หยุดได้หยุดซะ และแล้ววันที่มึงโดนวันนี้ก็มาถึง นะครับ กูบอกไปให้การร้องเรียนของหนุ่มบูโด กับกุมารแคะกุมารโคกุมารแคะในครั้งนี้มันแตกต่างกันวันนี้ครับผู้เสียหาย ผู้เสียหายพร้อม พยานหลักฐานพร้อมที่จะเข้าร้องเรียนไอ้กาก ฤาษีนอกรีดในนิทานเรื่องนี้ ที่มีการขอเงินหลังบ้าน มุดเงินไปขอเงินหลังบ้านและไม่ได้มีการชี้แจงอะไรกับแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีได้รู้เลยว่าเงินตรงนี้เอาไปทำอะไรเงินตรงนั้นเอาไปทำอะไร พวกเราครับสะใจไหมครับขอหัวใจสามดวงครับวันนี้ผมขอเชียร์อีหน้ากาก หนึ่งวันครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ ผมขอเชียร์ หน้ากากครับในนิทานเรื่องนี้ครับ ผมขอเชียร์ครับวันนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับกูมารละแคะครับ ทำงานกันแบบเงียบๆทำงานแบบเงียบๆทำให้เห็นไม่พูดเยอะเจ็บคอ นะครับแล้วนะครับแหล่งข่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวภาคสนาม ได้ส่งข่าวมาเลยครับว่าตอนนี้นะครับ โอ้โหดุเดือดเผ็ดมันน่าดูเลย นะครับกับผู้เสียหาย กับผู้ที่จะไปร้องรวมตัวกัน เล่นไอ้กากปากไอ้กากนี่คือปากดีครับ นี่คือการที่มันปากดีครับ เที่ยวไปด่าผู้หญิงคนนั้นเที่ยวไปด่าผู้หญิงคนนี้ นะครับทั้งที่ตัวเองแม่งมีแผลเยอะแยะไปหมด ไม่สำเนียกตัวเอง วันนี้มึงจะทำพิธีบวงสรวงอะไรมึงก็ไม่หนีกรรมมึงได้ นายกาก พี่ทะเลสวยสวัสดีครับชุดอะไรเพิ่งมาครับย้อนหลังฟัง ฟังให้ดีนะ กูเห็นมึงทำพิธีบวงสรวงพี่มนาหวานสวัสดีครับเห็นทำพิธีบวงสรวง นะครับนู่นนี่นั่นโอ้โหนะครับนะ สักเคกาเมจะรูเปคิริเซียคาราตาเตโอ้โหทำพิธีใหญ่โตครับเพื่ออะไร มึงแม่งช่วยทำพิธีไปปราบ มันช่วยไม่ได้ กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอมึงจะไปทำพิธีบวงสรวงส้นตีนอะไรมึง ไอ้เหี้ยมึงไปด่าเขาแล้วเขาเป็นผู้เสียหายเขาโอนตังให้มึงไม่เคยชี้แจงเขามึงทำพิธีสักเคกาเมจารูเปตกตกเย็นมานั่งด่าเขาไอ้เหี้ยทีบตกเปไอ้ส้นตีน ของหัวใจสามดวงครับหรือขอรูปตีนให้กากหน่อยครับไอ้สัตว์ วันนี้ผมขอเชียร์เต้ครับเต้สู้สู้อะเต้สู้สู้อะเต้สู้สู้อะเต้สู้สู้ผมขอเชียร์หน้ากากครับ เอาให้มันจมธรณีครับ คนประเภทนี้ อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคม กระชากหน้ากากมันออกมา ให้กับสังคมประชาชนให้รู้พฤติกรรมชั่วๆของมัน ตกตกเย็นสวดมนต์ไหว้พระตกเช้าด่าไหลแรกด่าโคตรพ่อด่าโคตรแม่เขา ทั้งทั้งที่ตัวเองมีแผลวีรกรรมเต็มหลังไปหมดกากเกลื่อนเต็มหลังไปหมดมุดขอทานหลังบ้านมุดขอค่าเทอมหลังบ้านสลิปกูมีหลักฐานกูมี กูเก็บไปหมดแล้วกูเห็นเหมือนกัน วันนี้ครับผมขอเชียร์หน้ากากหนึ่งวันครับ ลุยครับงานนี้ยอมกันไม่ได้ครับไปให้สุด เอาไอ้กาก กระชากหน้ากากของไอ้กากออกมา กระชากออกมาครับ ให้สังคมไม่รู้ว่าการหากินแบบเนี้ยกับโซเชียลมิจฉาชีพตัวเนี้ยมันมีอยู่จริง ขนาดแม่กู นะครับ บทส้มจะเตรียมกรรมใดใครก็ด่าไปกี่คนก็รับไป <laughs> เออมดส้ม ผมขอเชียร์ หน้ากากจัดการมัน นะครับพี่มดส้ม นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คนระยำตำบอลคนนี้ขนาดแม่แอนแดนไกล โอนตังให้มันให้ลูกมัน ช่วยซื้อน้ำปลาร้า ช่วยซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น มันด่าเขาเสียหายวันนี้ เวรกรรมก็ได้มาถึงมึง หยุดพฤติกรรมไม่ได้แล้วก็ไปให้สุดอย่าหยุดอย่าแผ่ว ผู้เสียหายเขาพร้อม สลิปเขาพร้อม และมึงรู้ไหมรายชื่อที่เขา รายชื่อแต่ละคนแต่ละคนที่เขาพร้อมที่จะเป็นพยานให้กับการร้องเรียนมึงในครั้งนี้ตรวจสอบมึงครั้งนี้ กูบอกเลยว่า มึงพลาดมหันต์ มึงไม่น่าไปท้าทายระบบลาเต้ มึงไม่น่าไปท้าทายระบบของร้อยเอ็ด คนกลุ่มนี้ผมบอกไว้ให้ ถ้าไม่มีหลักฐานเขาไม่เล่น แล้วถ้าเล่น ต้องชัดเจนและต้องเอาผิดให้ได้ วันนี้นะครับมึงจะทำพิธีส้นตีนอะไรมึงอ่ะ มันก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอกมึงจำกูไว้กาก นะครับมึงไปด่าเจ๊พงไปด่าเจ๊พัด มึงไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ ผมดูไปดูมานะครับอีกคนใส่หน้ากากเนี่ยหน้ากากเนี่ย ถึงมันจะปากมันจัด แต่ผมดูว่ามันก็ยังดีฝ่าไอ้กากอีกนะ ไอ้เชี่ยนี้มิจฉาชีพของแท้ เอฟ ซี ครับผมเห็นสลิปแต่ละใบแต่ละใบนะครับ เอฟ ซี ครับโอ้โห ผมเห็นสลิปแต่ละใบแต่ละใบนี่แม่งเอ้ย หนักหน่วงครับ แล้วผู้เสียหายเขาพร้อมรวมตัวกันจะมาเป็นพยานให้เนี่ย มึงเอาไงกาก ปิดตำนานไอ้กากครับ เป็นไงครับ พูดอะไรเนี่ยเคยฟังบ้างไหม กุมารแคะเคยเตือนแล้ว ไม่ใช่ไม่เคยเตือนครับ นะครับ กุมารแคะเคยเตือนนะครับทุกคนเคยเตือนครับกูก็เคยเตือนมึง ออกมาท้าทายระบบออกมานั่งด่าเขาเยอะๆไอ้ชาติหมา เขาเปิดรับบริจาคเอาเงินไปช่วยชายแดนมึงก็ไปด่าเขา เป็นไงครับวันนี้เวรกรรมแม่งมีจริงครับ เอฟ ซี ครับ เป็นไงครับโคตรสะใจเลยครับพี่มดส้ม พี่มดตะนอยครับโคตรสะใจเลยครับพี่ครับมดส้มจัดเต็มผมโคตรสะใจครับวันนี้ผมขอเชียร์อีหน้ากากครับผมขอเชียร์หน้ากากให้กำจัดอีนี่ให้ได้ครับ